อุด สวัสดีเจ้าพวกมนุษย์หน้าโง่ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะ หายโดนมนต์สะกดแล้ว เจ้าพวกโง่ทั้งหลาย <laughs> ข้าจะยึดครองโลก อืม ข้าคือราชาหมู
และในขณะนั้นเอง ราชาหมูได้ใช้พลังจากซาตานที่มอบให้กับเขา แปลงร่างตัวเองพัฒนาตัวเองเป็นร่างสุดยอด เพื่อที่จะมายึดอำนาจของโลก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 
<laughs> ฮ่าเจ้าพวกโง่ ตอนนี้ข้าแปลงร่างกันเวอร์ชั่นสองแล้ว มีเสียงด้วย หมูเหี้ย <laughs> ร้อนเป็ด <laughs> ฟังเลยดิ ไอสัตว์ หมูเหี้ยเลยร้องเหมือนเป็ดเลยปวดหัว แหวกแหวก โอ้ยึดครองโลก เจ้าพวกเจ้าได้โดนสาปหมดแล้ว ดู ดูความปัญญาอ่อนมาเล่น มาเล่นกับหมู ชื่ออะไรเนี่ย เปปป้าพิกอยู่คนเดียว น่ารักมากเลยครับ ลองก่อน พวกมนุษย์หน้าหน้าโง่ อย่าให้ข้าออกไปจากถุงนี้ได้นะ ตอนนี้ข้าขยายร่างแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ด้วย นะ ไอ้เฟอร์บี้ คิดว่าเจ๋งเหรอมึงเป็นกระแสอยู่ช่วงนึงไหมเหรอ อย่าให้กูเตะนะ อ่า อ่าไอ้เด็กตัวนั้นมันทำซน อย่าให้ข้าออกไปได้นะ พวกเจ้าตายแน่ <laughs> กูมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ทว่าความฝันของหมูตัวนั้นได้จบลง เพราะว่าหมูตัวนั้นไม่สามารถออกมาจากถุงพลาสติกนั้นได้ จึงทำให้ฝันของหมูตัวนั้นไม่เป็นจริง แต่เดี๋ยวก่อน หมูตัวนั้นได้ฝากความแค้นต่อมนุษย์ไว้ เขาบอกก่อนไปว่าอีก สามพัน ปีจะมาแก้แค้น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 รางวัลพลาสติกย่อยสลาย จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่รับชม